พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะรุ่นพระปิดตาจัมโบ้สองปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนื้อใบลานองค์นี้เป็นเนื้อเนื้อนิยมโซนแก่ตั้งอิ่วมาแนะนำครับ ก็พระปิดตานะครับ จัมโบ้สองนะครับก็คือสร้างปีสองหนึ่งนะครับแล้วก็ มีสร้างกันด้วยกันมีเนื้อเกสรนะครับเนื้อผงธูปแล้วก็เนื้อใบลานนะครับองค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะครับซึ่งเป็นโซนแก่ตั้งอิ่วนะครับก็คือ มีคราบเข้มๆนะครับองค์นี้จะออกเป็นช็อกโกแลตเลยนะครับซึ่งแก่ตั้งอิ่วจะมีหลายโซนนะครับ ตะกรุดเงินแปลกตั้งขาวอมเหลืองนะครับดูง่ายนะครับ องค์นี้ถือว่ามีคราบผงฝุ่นใบลานทั่วองค์นะครับ อ่าการพิจารณานะครับหูคมชัดมีติ่งหูนะครับ แขนมีร่อง นิ้วเท้ามีร่องแขนอ่าก็เรียกรับกันนะครับเส้นสังกติคมลึกชัด นะครับ อ่าแต่การพิจารณาเดี๋ยวนี้พระฝีมือพิมพ์ดีมากนะครับก็ดูที่เนื้อเป็นเนื้อพระเป็นหลักก่อนเลยดีกว่านะครับเนื้อแท้พระแท้แน่นอนนะครับ หลวงปู่โต๊ะยันดวงสุกติมานะครับวัดประดู่จิมพีนะครับคีบไม่หนามากนะครับมีร่องน้ำนะครับตรงนี้จะไม่หนามากนะครับอ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูดีกว่าครับ อ่าองค์นี้ถือว่าสวยงามมากๆนะครับมาการพิจารณานะครับ จับมานะครับ นี่นะครับปรากฏดูง่ายเลยนะครับ อ่านิ้วเท้าติดคมชัด เนื้อโซนอิ่วออกเข้มๆเนื้อนี้ดูง่ายเลยนะครับ นะครับนิ้วมือติดคมชัดเลยนะครับสิบนิ้วนะครับ ครับผงใบลานฝุ่นติด คมชัดเลยนะครับ อ่าการพิจารณานะครับก็ดูเนื้อเลยนะครับอ่าดูเนื้อให้แม่นก่อนเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะพระฝีมือพิมพ์ดีมากแล้วนะครับ นี่นะครับเนื้อแห้งๆนี่ครับร่องน้ำตรงนี้ไม่หนามากนะครับ การพิจารณา อ่ะโอเคนะครับแฟนเพจท่านใดนะครับมีพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะหรือพระหลวงปู่โต๊ะรุ่นไหนๆนะครับเป็นพระ บูชาพระเหรียญพระโลหะพระเนื้อผงทั่วไปพระปิดตาส่งรูปไปดูได้เลยนะครับถ้าจะขายตามไปดีไลน์ด้านล่างนะครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับไอพิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่งแล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ